วันนี้ก็เดินออกกำลังกายนะคะ วิธีการต่อสู้กับเชื้อโรค วิธีการที่จะอยู่บนโลกนี้ให้มีความสุข ก็คือ หนึ่ง คุณจะต้องมีร่างกายค่ะ ที่แข็งแรงนะคะ ร่างกายแข็งแรงเนี่ยเกิดจากจิตใจที่แข็งแรง แล้วก็เกิดจากอาหารการกินด้วยนะคะ คือมันต้ององค์ประกอบทุกอย่างอ่ะ มันต้องสมดุลกันนะคะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะป่วยเพราะว่าจิตใจอ่ะนะคะ จิตใจที่มันดึงสิ่งเลวร้ายเข้ามา อย่างบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ป่วย แต่ก็คิดว่าตัวเองป่วย ก็จะป่วยจริงนะคะ แล้วบางคนอาจจะคิดว่า เอ่อ ตัวเองเนี่ยเป็นนู่นเป็นนี่ก็เป็นโรควิตกจริตนะคะ เพราะว่าสมัยที่ข้าเจ้าเป็นพยาบาลเนี่ย คนไข้แบบที่คิดไปเองอะว่าตัวเองเป็นนู่นเป็นเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย หมอบอกว่าอันนี้ไม่จำเป็นต้องตรวจ ไม่ได้เป็นอะไร เขาก็จะตรวจนะคะ ก็จะให้ เอ็ม อาร์ ไอ สมอง เอ็กซเรย์นู่น เอ็กซเรย์นี่ ซึ่งการตรวจอะไรที่มันเกินเหตุอะนะ มันก็จะทำให้เสียค่าใช้จ่าย แล้วการที่เราอะค่ะ รับพวกรังสีต่างๆนะคะ เข้าร่างกาย มันก็จะเป็นสารก่อมะเร็งด้วยนะคะ แต่กลุ่มที่วิตกจริตที่คิดไปเองเนี่ยก็จะยากอะนะ เพราะว่าจะให้เขาเข้าใจให้เขาแบบไม่ต้องกังวลอะ มันยากอะ ก็ต้องตรวจให้เขาตามที่เขาต้องการให้เขาสบายใจนั่นเองนะคะ หรือบางคนเนี่ยผลตรวจเนี่ยบางมีข่าวเล่าอะนะว่าหมอแจ้งผลผิด เขาไม่ได้เป็นมะเร็ง แต่เอาผลอีกคนนึงมาแจ้งว่าเป็นมะเร็ง แค่นั้นนะคะ น้ำหนักเขาลดฮวบฮาบเนี่ยเหมือนจะตายเลยอะนะคะ แต่พอวันหนึ่งหมอบอกว่า อ๋อ ผลที่แจ้งไปวันนั้นน่ะผิดอะค่ะ เขาก็หายวันหายคืน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีที่คุณจะทำให้ร่างกายคุณแข็งแรงเนี่ยนะคะ คุณจะต้องปรับที่ความคิดของคุณนะคะ ปรับที่จิตของคุณนะคะ เพราะว่ากระแสจิตอะค่ะ เป็นตัวที่ดึงเรื่องดี เรื่องร้ายเข้ามาหาตัวคุณเอง เป็นคนที่ดึงโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาหาตัวคุณเองนะคะ แล้วบางคนก็เก็บกดไง เก็บกดความรู้สึก ก็จะไปแสดงออกอาการป่วยทางกาย หรือบางคนเนี่ย เขาแบบว่าเจ็บปวด เจ็บปวดกับเรื่องราวในชีวิตบางเรื่อง ก็ทำตัวเป็นคนแบบว่าตาบอดตาใสไปเลย ก็คือว่าจริงๆอ่ะมองเห็นแต่ด้วยความเขาเจ็บปวดมากอ่ะ เขาไม่อยากรับรู้อะไรในชีวิตนี้ ก็เลยกลายเป็นตาบอดตัวเขาอ่ะคือมองไม่เห็นอะไรจริงๆนะคะ แต่เวลาหมอตรวจเนี่ย คือทุกอย่างอ่ะตาเขาก็ปกติหมดเลยค่ะ แต่เจ้าตัวมองไม่เห็น ซึ่งการเจ็บป่วยทางจิตเนี่ย เป็นโรคที่รักษายังไงก็ไม่หายนะคะ โรคที่ป่วยมากที่สุดคือโรคป่วยทางจิต โรคคิดไปเอง โรคที่เอ่อจิตกับกายไม่อยู่ด้วยกันอ่ะ มนุษย์เราเหมือนซอมบี้ไง จริงๆเรามีกายเราเป็นที่พึ่ง มีจิตเราเป็นที่ตั้ง แต่เราก็ส่งจิตไปเกาะคนโน้นเกาะคนนี้ไปอยากได้นู่นอยากได้นี่จากคนรอบข้างจากคนอื่น ทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่ได้ ก็ยังอยากจะได้ ก็ยังอยากจะบังคับให้คนให้ทำให้ได้ดังที่ใจตนเองต้องการค่ะ มนุษย์เหล่านี้ก็เลยกลายเป็นมนุษย์ซอมบี้ ก็คือกายอยู่ตรงนี้ แต่จิตอะอยู่กับคนโน้นคนนี้ ใช่ไหมคะ แล้วการที่เราไปบังคับคนอื่นมันก็ยากใช่ไหมคะ